Vegetables than rice makes sense.
อะไรนะ
I prefer vegetables than rice.
นอนทำ เล็บให้น้อง
ไม่หนูไม่ได้ทำ
Yeah, makes sense because
อ๋อทำอะไรอะคะ
Makes sense ใช่ไหม
เพ้น
แล้วก็เอาเท้า
เป็นฝ่าเท้า
โอเค
เหยียบเนี่ยเป็นฝ่าเท้า
ตอนนี้มือเอาไว้ในนั้นนะ
เพราะว่า rice จริงๆมันเป็นคล้ายๆมันเป็นคล้ายๆตระกูลแป้ง
ยืนได้นะยืนยืนนะ ยืนไหม
I can't drink milkshake, but I can drink
พี่บีลองไหม
อืม
milk.
ถูถูถูไปเลย
I can drink milkshake, but I can't drink milk.
ถูไปเลย
พี่บีเอา
โอเค มิวคะ
อยู่ก็ลองนี้ด้วย
มิวไม่ต้องทำอะไรกับมือนะไม่ต้องป้าย
มันมีน้ำปลาไหม
ไม่ต้องทำอะไรนะไม่จับอะไรนะเดี๋ยวพี่วี่จะทำให้
I love this sugar healthy skin drink.
เออมันเบาๆอะ
เออมันเบาๆ
I prefer vegetables than
เบาแต่ยิบนะ
ไม่ต้องทำอะไรนะ
rice.
ไม่ยุ่งนะบอกก่อนเลย
รู้สึกดีไหม
ไม่กินด้วย
จะลองแก้วนึงสิ แก้วเดียว
นี่พวกเธอไม่กลัวฉันเมากันบ้างเหรอวะ
ไว้ กินแก้วเดียวกับปลาไหม
ไม่มีใครกลัวเธอเมาหรอกยิปเพราะเธอมันไม่เมา
เออ โอ้ย
เป็นไรปวดท้องเหรอถึงเราบอกว่าอยากกินเส้น
เมื่อกี้พริกที่พี่ใส่
เอานิ้วโป้งให้เต็ม
ตอนเคี้ยวหมดเลย
เป็นเม็ดเลยอ่ะ
หลายเม็ดไม่ใช่เรียกเม็ดเดียวหลายเม็ด
ดีไหม รับเจียวกรุบ
สามหรือสี่
ดีป่ะ
โอ้
ว่ะ
อร่อยนะแต่พอกินไปสักพักอะน้ำลายมันตีขึ้นน่าจะ
อร่อยนะน้ำ
โอ้
มันเผ็ด
อาเชงค่ะอาเชงเอา
น้ำแบบ แบบแม่งไม่เหมือนเดิมแล้วอ่ะ
ใช่คงไม่เหมือนเดิม
พอทำครั้งแรกอ้าวที่ทำไมของพี่อร่อยกว่าแล้ววะ
อันนี้ซื้อมาไม่ได้ซื้อมา
ตรงนิ้วด้วยตรงนิ้วด้วย ตรงนิ้วด้วย
คือใช้เวลานานๆเคี่ยวกระดูกจนเปื่อย
ตรงนู้นไหม ตรงนิ้ว
ได้เก๋เปิด
<laughs>
น้ำไม่ใช่วันนั้นอ่ะไอ้น้ำเก๋วันนั้นอ่ะมันกลมกล่อมเลยอะ
ว้า ว
หนูว่าต้อง repaint
เรียกว่ากลมกล่อมแค่เติม
อะไรแปลกปลอม
ไม่กลัวเผ็ดมากเลยแต่ไม่กล้าแบบกินเผ็ดเกินไป
ตรงนี้ติดนะ
ทรมานมันแบบอยากจะร้องไห้
อยากจะร้อง
แปะใหม่นะ แปะใหม่นะ
อันนี้ไม่ได้เหรอคะพี่วี
วันนั้นใช่ป่ะขับรถมาฝนตกใช่ป่ะฉันถามว่า
อันนี้มันมีแบบที่เขียนอะแต่ว่าไม่เป็นไร
เนี่ยวันนี้ เหงาตอนเวลาฝนตกตลอด
อืมอืม
ใช่ไหม
เลยมันจะคิดถึงอะไรสักอย่างตอนสมัยเด็กๆตอนสมัยอยู่
ใช่ค่ะ
ตรงนิ้วตรงนิ้วตรงนี้
ต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ย เวลาที่ฝนตกอ่ะ
รอนะ
นี่คือต้นไม้ที่ปีน
แล้วชัญญาบอกว่า
ตรงนี้มี
ร้อนหนูชอบตอนฝนตกมาก แล้วถามไอวี่ว่าไอวี่ตั้งแต่เกิดมาไอวี่เคยเหงาไหมไม่เคยเหงามาก่อน
สอง สาม ว้า
ไม่เคยเหงา
ว
ไม่เป็นไรหนูทำ
มาก่อนเลย